ท้องฟ้าขมุกขมัวมากเลยครับตอนนี้ หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย ผ้าใบไฟชีตก็มีครับแต่ไม่ได้กางครับวันนี้ ผ้าใบไฟชีตจะเล็กกว่านะครับเพราะว่าพอดีเรามีเต็นท์แค่มา3เต็นท์นะครับมันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะ เพราะผ้าใบไฟชีตนี่มีแค่3x4 เมตรครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ อากาศดีครับ อุณหภูมิอยู่ประมาณ 23-24 องศาประมาณนี้นะครับ นี่ครับวอนโฟโต้กราฟครับแอดวอนนะครับ มีคาราโอเกะมาด้วยนะครับ อ๋อที่นี่นะครับลืมบอกไปว่า ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ไฟที่เตรียมมานี่ก็คือของทีมช่างภาพมือสมัครเล่นทั้งนั้นครับ สว่างไสวกันเลยทีเดียว ส่วนห้องน้ำที่นี่มีห้องน้ำครับเขาจะมีเครื่อง ปั่นไฟไว้นะครับ เพื่อปั่นไฟให้ความสว่างกับห้องน้ำไว้ให้เราได้ใช้กันนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาเที่ยวนะครับคลองมะเดื่อนะครับที่ต้องข้ามคลองหนึ่งเข้ามานะครับหรือว่า อาจจะเป็นตั้งแต่คลองสอง คลองสองคลองสองครึ่ง คลองสามขึ้นไปนะครับก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าเข้ามาด้านในจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยนะครับแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ อาหารการกินก็เช่นกันครับก็ต้องเตรียมมาเองทั้งหมดเลยนะครับ ก็นี่แหละครับจุดนี้ก็ เสบียงก็เตรียมกันมาตั้งแต่โลตัสทางเข้าคลองมะเดื่อนะครับแล้วก็มาหา กับข้าวที่ร้านป้าเมื่อตอนเย็นนะครับ ร้านป้านี่มาประจำครับบอกเลยเป็นขาประจำป้าจำได้แน่นอนครับ ใครจะมาก็เรียนเชิญนะครับแวะเข้ามาก่อนได้นะครับที่ร้านป้าครับ หมออยู่หมออยู่ แอดวอนยังร้องคนเดียวได้เลยดู ไม่เคยทำคลิปครับก็จะเขินๆนิดหน่อยแต่ดูแอดวอนนี่ ไม่เขินเลย เอากีตาร์มาเล่นด้วย ดีดกีตาร์ด้วยร้องด้วย ดีดกีตาร์ด้วย
แต่ไม่ทุก อยากจะเจอเธอ
อิ่มหนำสำราญแล้วนะครับ <laughs> ก็มาถ่ายรูปเล่นกัน ด้านล่างครับด้านล่างดูด้านล่างเอ๊ะขอเสียงหน่อย แอดวอนแอดวอนอยู่ไหนวะ เฮ้ยแอดวอนมี GoPro ด้วย ชาร์จแบตแล้วเหรอ ชาร์จไหมชาร์จไหมมีที่ชาร์จป่ะ เอามาชาร์จเลย นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ถ่ายไฟถ่ายรูปครับเก็บบรรยากาศกัน ชวนใครใครไม่มาก็เสียใจด้วยครับ นี่นะครับเบคอนรันนะครับเบิกเต็นท์ใหม่ครับรีวิวสักหน่อยครับ นี่ครับเบิกเต็นท์ใหม่นะครับ มันมีเสาทอเลสด้วยครับแต่อันนี้ไม่ได้ลงเข็มไว้นะครับก็เลย นะครับ เปิดไว้แค่นี้นะครับ นี่ครับเสาทอเลสนะครับจะตั้งฝั่งไหนก็ได้นะครับเพื่อที่ให้ลมมันเข้า อันนี้เบคอนรันก็ม้วนไว้ม้วนไว้ ไปดูเขาถ่ายไฟกันต่อ แอดว่าตกน้ำไฟช็อตไหมเนี่ย นี่ครับนางพญาไฟ
ได้ไหม
ขยับมุมกล้องอีกนิดนึง
อืม
นี่ครับวันนี้พาโฟโตกราฟครับ มาเก็บภาพในวันนี้ เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวตัดภาพมาแล้วส่งมาด้วยครับเอามาโชว์ผลงานหน่อย รับถ่ายภาพนอกสถานที่นะครับ นอกวัดนอกวาถ่ายหมด รับทุกงานครับงานพิธี งานบวชงานแต่งงานรับปริญญา ติดต่อได้ที่วันนิพาโฟโตกราฟ
ขอให้ได้ไหม
เดี๋ยวต้องขึ้นลิงก์ Facebook ให้ดูได้ไหมคนไลค์เกือบหมื่นแล้ว ฝีมือดีจริงๆ
แบบนั่ง หัวใจที่แทบจะปวดแพ้
ส่วนฝั่งนี้ก็วางกล้องเลิกเป็นช่างภาพและแอดวอนเป็นนักร้องแทน
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพาสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงใด
เช้ามานี่อากาศเย็นมากครับ น่าจะต่ำกว่า 20 องศา โอ้ย ดีนะครับ มีเสื้อกันหนาวมาด้วย นี่ครับ แอดวอนครับ หิวแล้ว
ไม่พอ
โอเคครับ เดี๋ยวกินกาแฟขนมปังอาหารเช้ากันก่อนครับ แล้วก็จะเก็บของแล้วก็ออกจากพื้นที่กันแล้วครับ ไปครับ
มันไม่
ออกจากพื้นที่กันแล้ว
ถ่ายทำอะไรไหมถ้าถ่ายทำเราจะได้นำ
ไปดิ
รถมันได้อยู่ในกล้องไง ถ่ายทำขากลับก็
ไปครับ ไปครับ ไปครับ
ลาก
ตอนนี้เรากำลังจะออกจากป่าคลองมะเดื่อกันแล้ว ไป เขามีแบตเตอรี่ด้วย แบตเตอรี่นะฮะ แอดวอนไปแล้วครับ แอดวอน ไม่ครับแอด
เอาจะถ่ายไง
อ๋อถ่ายแล้ว พวกผีเสื้อ ทางก็จะเป็นดิหินลอยล้วนๆเลยนะครับ ก็เป็นทางคลองน้ำไหลนี่แหละครับ น้ำน้อยมากครับ ตอนมาตรงช่วงฝนนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าน้ำเต็มไปหมดเลย ครับมาแล้วครับแอดวอน ไปไปไป
เพลงอะไรไปไปไป
โอเคไปครับเดี๋ยวขึ้นรถก่อน เตาปิ้งอยู่นี่ มีเป๋มีเป๋ น้ำมันไม่ไหลอ่ะ คลิปนี้ว่าจะเอาสัก20 กว่านาทีอะ นี่ครับคลองหนึ่งครับกลับแล้ว ต้องเร็วเนี่ย ไปได้เรื่อยๆครับ จอดรอ ครับผมเดี๋ยวรออีกคันหนึ่งข้ามมาก่อนนะครับก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทริปนี้ ตรงมาเลย เบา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  แม่
ยังไง
เรียบร้อยครับสำหรับคลองมะเดื่อในทริปนี้ ครับผม ก็ลากันไปด้วยการข้ามคลองหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ
ไม่อยากกินไข่พวกเราไปดีกว่า
จบคลิปแล้วจบคลิปแล้ว
ไข่ปิ้งไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
เอามาเดือดสุดยอดครับ ไปกินไข่ร้านป้า